ข้างด้วยเป็นข้างๆด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ดิฉันก็เลยว่าเอ๊ะหรือว่าเป็นเพราะว่าแสงแดดมากระทบแต่ว่าทำไมเมื่อเป็นแสงแดดมากระทบทำไมไม่เป็นแสงธรรมดาโดยไม่ต้องเป็นรูปวงขึ้นมาเป็นวงสัญลักษณ์แบบเนี้ยขึ้นมา และทีนี้เพราะว่าในแหวนเนี่ยมันไม่ได้มีสัญลักษณ์ที่เป็นรูปวงนะคะเป็นแค่ ถ้าเป็นพื้นท่านอย่างเงี้ยท่านก็แค่จุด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  เอาเป็นว่าบางท่านอาจจะคิดภาพไม่ออกเอาเป็นว่าใครที่มีอยู่เอามาดูนะคะ และทีเนี้ย ก็จะแต่ภาพมันจะไม่ใหญ่นะคะมันจะเท่ากับหัวปากกาหัวปากกาที่เราเขียนเล็กๆนะคะ เป็นหัวปากกาแบบเนี้ยเล็กๆเนี่ยค่ะเนี่ยแบบเนี้ยจะเป็นจุดที่เล็กมากแล้วทีเนี้ย ดิฉันไป จำคำหนึ่งของหลวงปู่ฤาษีลิงดำท่านพูดแหละว่าต้องให้ภาพนั้นน่ะถ้ามันสมมติว่ามันติดตาเราเราต้องให้มันขยายได้มันหดได้ดิฉันก็เลย วันแรกที่ฝึกเนี่ย วันแรกที่เห็นโดยบังเอิญแล้วเอามาดูเนี่ยก็เลยดูที่มือดูที่มือตัวเองแล้วภาพไอ้นั่นน่ะค่ะเป็นภาพวงๆเนี่ยก็จะมาติดที่มือเต็มไปหมดเลยก็คือเป็นจุดเล็กๆๆๆเต็มแล้วก็ เลยบอกว่าเอ๊ะฉันอุปทานไปหรือเปล่าก็เลยไปดูที่ขากางเกงตัวเองก็มี ไปดูที่เสื้อก็มีก็เลยบอกว่าเอ๊ะแสดงว่าภาพมันติดตานะเนี่ยไม่ใช่ภาพมันติด ไม่ใช่ภาพมันเป็นติดที่จิตนะคะไม่ใช่ติดที่ตาพูดผิดติดที่จิตเราและทีเนี้ย ก็นั่งอยู่แบบนั้นละหลายชั่วโมงก็มองหลับตาแล้วทีเนี้ยเราก็แบบไม่ได้จ้องนะคะคือเราก็กระพริบตาปกติแล้วทีเนี้ยเราบอกว่าเอ๊ะงั้นลองหลับตาดูแล้วก็นับ1 2 3 4 5ลืมตาขึ้นมาก็ยังเห็นเป็นภาพเดิมอยู่เป็นภาพเดิมกับมือกับกางเกงกับแขนหรือว่ามองไปในแหวนปุ๊บก็จะเห็นภาพขึ้นมาเลยโดยที่เราไม่ได้จ้อง และทีเนี้ยโอเควันนั้นฝึกก็ผ่านไปภาพมันไม่ขยายนะคะไอ้จุดเล็กๆจุดที่เป็นกลมๆเนี่ยไม่ขยายเท่าไหร่แต่มองเห็นว่ามันเป็น เส้นแบบเนี้ยเส้นแบบเนี้ยดิฉันว่ามันน่าจะเป็นสัญลักษณ์อะไรสักอย่างหนึ่งแต่ดิฉันจำไม่ได้ดิฉันว่าดิฉันเคยเห็นสักที่หนึ่งแล้วล่ะ แล้วทีเนี้ย มา 2-3 วันก่อนดิฉันก็เลยบอกว่าเอ๊ะ วันนั้นเราดูกับแสงพระอาทิตย์วันนี้เราลองดูกับแสงไฟดูซิ ก็เลยเอามา ก่อนที่จะฝึกเนี่ยก็กราบท่านก่อนนะคะกราบท่านแล้วก็ ครูบาอาจารย์ ที่สั่งสอนเรามาหรือว่าได้ฟังธรรมผ่านหูผ่านตามาแล้วก็น้อมกราบท่านหมดเลย ก็เลยเอามาฝึกกับแสงไฟ ก็จะเห็นแล้วทีเนี้ยเราก็จะจ้องเข้าไป บางคนอาจจะบอกว่าคุณจ้องนานคุณตาลายดิฉันบอกให้มันจะมีหลายทฤษฎี คุณจ้องนานคุณตาลายแหวนเนี่ยจะออกมาเป็นสองวง จะแยกออกมาเป็นสองวงให้ตาเราเห็น แล้วอีกวงหนึ่งจะเป็นสีเดิมแบบเนี้ยเป็นสีเหมือนเงินแบบเนี้ยค่ะเป็นสีเดิมอีกวงหนึ่ง ท่านเคยเห็นพระที่เป็นพระพุทธรูปสีทองสีทองตามวัดไหมคะแต่ว่าจะออกเป็นสีทองผสมชมพูแต่ว่าจะเป็นรูปแบบนี้แหละเป็นรูปแหวนแต่จะเป็นอีกวงหนึ่งจะเป็นอีกสีหนึ่งก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าเราตาลายทำไมอีกตาหนึ่ง เป็นแหวนวงเดิมสีเดิมอีกวงหนึ่งที่แยกออกมาเป็นสีทองอมชมพู ก็เลยคิดว่า เอ๊ะหรือยังไงและทีเนี้ยก็เลยบอกปู่ว่าปู่คะ งั้นลูกขอเนี่ยคือดูด้วยนะคะแล้วก็คิดด้วย ปู่คะงั้นลูกขอให้เปลี่ยนภาพได้ไหมคะ เพราะว่าลูกอยากรู้ว่าลูกอุปทานไปหรือเปล่า แหวนเนี่ยค่ะก็จะ เปลี่ยนเป็นภาพ มันจะไม่เห็นชัด 100% นะคะคือเราสมาธิจิตเรา เขาเรียกว่าอะไรจิตยังไม่มีความ สมาธิหรือจิตเรายังไม่มีพลังพอเราก็จะเห็นแบบเลือนๆแต่ว่าภาพเปลี่ยนไปไม่ใช่เป็นภาพปู่นั่งสมาธิแล้ว เป็นภาพอื่นเปลี่ยนไปแต่เป็นภาพแบบ ที่มันไม่ชัดมากแต่ว่าเรารู้ว่าไม่ใช่ภาพเดิม แล้วก็ทีนี้ก็จะเปลี่ยนไปอีกภาพหนึ่งเหมือนท่านให้เราเห็นภาพแต่ว่า เป็นภาพที่เราเอาง่ายๆปัญญาเราอ่านไม่ออกอะค่ะว่ามันหมายความว่าอะไรแต่ที่ดิฉันเห็นอยู่อย่างหนึ่งเป็นภาพพระอาจารย์ หลายๆท่านแต่ว่าดิฉันไม่รู้จักหน้าท่านนะคะขึ้นมาในแหวนวงเล็กๆเนี่ยในกรอบเล็กๆที่ปู่นั่งสมาธิเนี่ยค่ะ ขึ้นมาแต่ว่าเป็นภาพไม่ชัดเราก็เลยอ่านไม่ออกแล้วเราก็ไม่รู้ ว่าเป็นพระอาจารย์ท่านใดบ้าง แล้วทีเนี้ยก็เลยบอกว่าปู่คะ งั้นลูกขอดู ลูกขอแบบเหมือนประมาณว่าให้ วงกลมที่ดิฉันเห็นเนี่ยค่ะ ให้มันยืดออก ให้มันยืดออกแล้วทีเนี้ย เชื่อไหมคะว่ามันกลายเป็นหยดน้ำเป็นรูปหยดน้ำแบบ เป็นยืดหยดน้ำแล้วก็จะมีสีสันต่างๆสวยมากตอนที่ดิฉันเห็นภาพนี้นะคะ จะเป็นสัพพรังสีเคยเห็นสีของรุ้งไหมคะรุ้งที่โดนแสงแดดแล้วมันระยิบระยับแต่เนี้ยมันระยิบระยับแบบเยอะมากแบบสวยแบบ มันวิ่งอยู่อย่างเงี้ยค่ะคือแสงมันวิ่งแล้ว บางที่มันก็จะแบบแผ่ออกมาเหมือนเราเคยดู ดิฉันมีไอ้นั่นนะคะดิฉันมี กระจกเล็กๆที่เขาใช้ส่องพระกันนะคะดิฉันจะชอบเอามาส่องโน่นนี่นั่น ดิฉันเอามาส่องแหวนนี่เหมือนกัน และมันจะเป็นเหมือนที่เราเอากระจกเล็กๆมาส่องแล้วทีเนี้ยมันโดนแสงไฟแล้วมันจะแบบ แสงนะคะแสงสัพพรังสีน่ะ ออกมาจากตัวเนี้ยค่ะออกมาจากตัวเนี้ยออกมาแบบเต็มเลยนะคะออกมาเต็มเลยทุกอันเลยเป็นแบบระยิบระยับเต็มแบบ มันฟึบฟึบฟึบแล้วทีเนี้ยเราก็เลยบอกว่าปู่คะ งั้นหนูขอดูเป็นสีทองล้วนได้ไหมคะมันก็จะกลายเป็นค่อยๆเป็นมันไม่ใช่สีเหลืองนะคะสีทองเหมือนที่อยู่ตามพระพุทธรูปอ่ะ พระพุทธรูปที่เป็นสีเหลืองอะค่ะดิฉันพูดผิดพูดถูกนะเอาง่ายๆก็จะกลายเป็นสีแบบนั้นนะคะแล้วก็จะเป็นแบบฟึบฟึบฟึบแบบเนี้ยคือแสงของเขาอะค่ะแสงที่ออกมาจากตรงเนี้ย และทีเนี้ย บาง ภาพมันจะเปลี่ยนไปเหมือนเคยเห็นพลุไหมคะที่เขาจุดขึ้นมาแล้วมันจะเป็นแบบ แสงแบบกระจายแบบเนี้ยค่ะคือออกมาจาก พระของท่านเนี่ยที่ดิฉันดู ดิฉันก็เลยบอกว่าอ๋อ หลังจากที่ฝึกเสร็จก็บอกว่าอ๋อลูกเข้าใจแล้ว ที่หลวงตาม้าบอกว่า เวลาสวดมนต์มองทาบท่านตอนที่ดิฉันมองเนี่ยดิฉันสวดมนต์ด้วยนะคะตอนที่ดิฉันฝึกเนี่ย ดิฉันสวดมนต์ไปตลอดตลอดตลอดก็คือเป็นคำบริกรรมเนาะพูดง่ายๆดิฉันเราก็อ๋อดิฉันเข้าใจและที่หลวงตาม้าบอกลูกศิษย์ลูกหาหลายๆคนว่าเวลาสวดมนต์มองภาพท่าน แล้วถ้าจิตเราอันนั้นอะเราจะเห็นเป็นแสงระยิบระยับตามรูปท่านหรือว่าท่านเปลี่ยนไปหรือว่าท่านจะบอกในสิ่งที่เราอยากรู้ เนี่ยค่ะเป็นแบบนั้นจริงๆคือเข้าใจโดยที่ไม่ใช่ว่าเข้าใจ ลึกเข้าไปในจิตเราอะ บอกว่าลูกเข้าใจและลูกเข้าใจแล้วว่า สิ่งที่เรา รูปท่านเนี่ยคือถ้าเราสวดไปจนแบบ จะเรียกว่าไงเนี่ยจิตเรามีสมาธิจริงๆอะเราจะเห็น เป็นแบบนี้จริงๆเป็นเหมือนที่เราอยากรู้อะไรท่านก็จะบอกเราได้อยู่ที่ว่าเราจะพิจารณาเป็นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางที เหมือนที่ดิฉันเห็นเนี่ยบางทีภาพเนี่ยค่ะดิฉันยังพิจารณาไม่เป็นเลยว่าเอ๊ะ คืออะไรยังไงคือเห็นก็เห็นน่ะบางทีมันคิดไม่ออกเห็นก็คือเห็น ไม่รู้ว่าจะแปลไปแบบไหนดี ก็เลยเข้าใจแล้วก็อยากให้หลายๆท่านลองทำดู <laughs> ประเด็นคือลองทำดูแต่ว่าดิฉันจะเล่าอย่างหนึ่งให้ฟัง วันแรกที่ดิฉันฝึกดิฉันก็เห็นอยู่บ้างไม่เห็นบ้างแต่หลังจากที่ดิฉันฝึกวันนั้น ที่บ้านนะคะ หลังจากที่ฝึกวันนั้นมาแล้วก็ตอนเช้าวันละ5นาที10นาที20นาทีดิฉันก็จะฝึกนะคะตอนเช้าฝึกมาได้ไหม น่าจะ ถ้าติดติดกันน่าจะสักเกือบอาทิตย์แล้วล่ะค่ะ ภาพท่านเนี่ยค่ะ จะเล่าให้ฟังว่าไอ้ที่ดิฉันโชว์ไปตะเกียเนี่ยที่เป็นวงวงวงแล้วเป็นแสงแสงเนี่ย ภาพตรงเนี้ยจะมีที่บ่าท่านสองข้างแล้วก็จะมีตรงเนี้ยเต็มเลยตรงเนี้ยเป็นวงเต็มเลย และทีเนี้ยก็จะมีเข่าสองข้างแล้วก็จะมี แหวนเนี่ยท่านจะนั่งสมาธิเอามือแบบประกบกันอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็จะมีวงแบบเนี้ยอยู่บนมือท่านก็จะมี1 2 3 4 5 1 มี6ที่มีหน้าผากมีบ่าสองข้างมีเข่าสองข้างแล้วก็มีมือที่ท่านนั่งสมาธิจะเป็นวงแบบนี้แล้วก็จะเป็นแสงฉับพลังสีอะค่ะเหมือนแสงรุ้งอะค่ะ แบบวิ่งแล้วก็ แบบ เขาเรียกประกายเนาะประกายแบบเนี้ยที่ดิฉันเห็นดิฉันบอกว่าอ๋อ มีแบบนี้นี่เอง ที่เห็นในแหวนนะคะก็ ดิฉัน <laughs> ถามว่าดิฉันไหมดิฉันน่ะก็เลยไปอ่านใน Google การระบบการทำงานของตาว่าเวลาตาเรารับภาพมาแล้วเนี่ย มันจะส่งเข้าไปหาเลนตาแล้วก็เข้าไปหาสมองอะไรเงี้ย ดิฉันก็เลยบอกว่า บางอย่างวิทยาศาสตร์มันไม่สามารถ อธิบาย